กัน มีลูกเดียวจ้า
ไปครับ
มีลูกเดียวเลยครับเธอ
เดี๋ยวไหวเดี๋ยวไหว
ไหวตลอดแหละเพื่อน
นั่น
กั้นหายใจพูดทำไม
9 โมง 10 โมง
เน้นชุบนะขาวเน้นชุบนะขาวเน้นชุบ
ทำไมหรอ
เว้ยพูดถึงชุบดูมาโคครับ
เยี่ยมเลยสิ่งที่ต้องการ
นอนไม่หลับ
setting เมาส์ง่ายนะครับทุกคน F9 Enter Enter นะครับ
ไว้น้องบอกว่า ไอ้เจ้ากี่บอกว่าโรงเรียนเราเปิดรับคนแล้วว่าเราควรดีใจใช่
โอเคอะ เปิดรับคนเนี่ย
น้องเดียบอกว่าโรงเรียนเราเปิดรับคนแล้วว่าคือเราต้องดีใจใช่
เรียนไหนวะเรียนไหน
โรงเรียนสีขาวเด้อ
พี่วันนี้มาซุ่มดิมาซุ่มมาซุ่มมาซุ่ม
ซุ่มไหนซุ่มไหน
ไม่เห็นมีเลยไหน
คนเข้าใหม่หรือเปล่า
อ๋อเหรอ
กองโจรกองโจรกดตัว Q พี่กดตัว Q เออเราคือกองโจร พวกไม้กินคน
พวกมันมาประมาณหลักสิบพวกมันมาประมาณหลักสิบครับ
กับมันจะยี่
ไม่ไหวครับเราคนน้อยชนะคนเยอะครับ
คนละ5 ตัวไงครับ
เราต้องใช้แผนครับแตกทัพเรือครับ
แผนของเราคือวิ่งนอกวงครับ
นะชัวร์
ใช่ครับวิ่งออกนอกวงเลยครับ
อันนี้เรามีแค่นี้จริงใช่ไหมนี่
น่าจะแค่นี้ไปนู่นกันหมดหรือเปล่าไปสร้างตัวเมืองนู้นกันหรือเปล่า
น่าจะไม่หรอกอันนี้มันกิจกรรมไอ้นี่
วันนี้มันสามกิจกรรม3 ทุ่มไม่ใช่เหรอต้องมากันดี แต่ผมไม่นอนนะ
ชนได้ชนได้ไม่น่าจะไอ้นี่เท่าไหร่กดตัว Q ครับคุณผู้หญิงกดตัว Q ครับ เดินไปใกล้ๆกำแพงกดตัว Q ฮะ
เนี่ยยายหนูไม่
คือกองโจรผู้ไม้เรากินคน
อุ้มกี่คนงั้นเหรอ
ใช่พุ่มกินคนจ้า
ไม่อยากกินคนอ่ะ
โอเคครับ
อ่ายาว
งั้นก็กินเนี่ย
ยาวเลยทีนี้
ต้นหญ้าอะไรแถวนี้น่ะ
กินยงกินหญ้าแถวนี้ก็ได้เอา
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ผมบอกไม่อยากกินหญ้าอยาก ยังไม่อยากกินหญ้าทำไงทีเนี้ย
อยากกินตีนแล้วหลานเนี่ยรู้
ยังไม่ได้พูดเลย
แปลกๆนะ
อ๋อโอเค
เย่เอาอีกแล้ววะ
เขาคงไม่เห็นเราหรอกมั้งต้นนี้มันคงจะเนียนอยู่
น่าจะได้อยู่แหละถ้าเกิดเขาไม่เปิดชื่อ
เฟอร์รารี่หาแรกแลมโบ ปัดไปเถอะเนี่ยรถกำ แต่บูก็มีตั้ง400อย่ามาเทียบเคียง เดี๋ยวแต่เรา1 นาที เราเล่นวงเล็กวงเดียวเลยปะล่ะฝั่งเรามันไม่มีดำเข้ามา
ไม่มีไอ้ชมพูมาเนี่ยมีดำเห็นป่ะดำมันจะพาเรามาป่ะ เขายิงกันแล้วเขายิงกันแล้วเขายิงกันแล้ว
เจ๊เจ๊เออ เจ๊จำเพื่อน
เรามือที่สามอยู่แล้ว
เคยเล่าให้ฟังกับเพื่อนหนูอ่ะคนนั้น
นี่ไงดำเข้าตรงกลางตรงนี้
เออมันมาเล่นด้วย
คนหนึ่งซ้ายมือ
อ่ะฮะ
ฮะ
อ่ะฮะ
เออนั่นแหละมันอยู่ที่โรงเรียนอ่ะ
ตาม
หนูฝากไอ้นี่พาเจ๊พามันเล่นหน่อยได้ปะ
น้ำเงินนี่หว่า
มันชื่อไอ้ต่างๆกับตัวดำเหมือนกี
เล่นไม่ยากครับให้เขาตีกันก่อน
ได้
เราให้แจม
เพราะมา airdrop อยู่
จริง
แผนรัดกุมมากครับ
แต่ถ้าเขาไม่ตีกันเรารอกล่องเลยเราเล่นในกล่องคนละน้อยจะได้เปรียบ
ใช่ เราเล่นจังหวะสุดท้ายครับ
ขายนีออตดจูนแล้ว
สีชมพูมันจะไม่เนียนกริบเหรอ
รถอะไรอ่ะ
แต่งเต็ม
ใครเป็นอะไรวะ
อ๋อเหรอ
เสียงในดิสใครเป็นอะไร
ถ้าน้ำเงินไม่เล่นเดี๋ยวเราดันลงกล่อง
ไม่เสียงไอ้นี่ไอ้ออกมันดูดอะไรไม่รู้
เราวง
ออกฉันขอร้องฉันขอร้องออกจริงๆคือเมื่อวานกูหัวเราะจนเจ็บคอจนแม่ด่า จริง
ตีกันอยู่มันตีกันอยู่ตีกันอยู่มันตีกันอยู่มันตีกันอยู่
อุ้ยแมงพุ่งหมด
มันมาแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นจงไม่เห็นจงไม่เห็นจงไม่เห็น
โอ้
อย่าหันมามองอย่าหันมามอง จงไม่เห็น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 ไม่เห็นไงต้องไม่เห็นไงต้องไม่เห็นต้องไม่เห็น
ต้องไม่เห็นหรือเปล่า
อันนี้คืออิน
ดันลงกล่องเลย
อันนี้คืออินโลเหรอ
ดันลงกล่องไปเลยกันนะครับเดี๋ยววงบีบอ่ะ
เล่นกล่องก็ได้เล่นข้างล่างก็ได้เล่นข้างล่างก็ได้เฮ้ยดำเก็บดำเก็บดำเก็บ
เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
อ๋อโอเคโอเคโอเคเออซุ่มเลยซุ่มเก็บเลยซุ่มเก็บเลยซุ่มเก็บเลย
ครบครบครบเพื่อนครบเพื่อนครบครบสีชมพูจะวิ่งลองดูครบครบ
อย่าไปไกลนะเพื่อนดีไม่ได้
โอ้โหเหี้ยไม้อีกแล้วไอ้สัตว์
อุ้ยถีบทำไมอ่ะเพื่อนเรา
เพื่อนเพื่อนอย่าถีบเพื่อน
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเราได้นะเราเล่น
เงินบีบลงมานะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โคบไว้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 
โอ้ขอโทษ
ฝืนเนินครับฝืนเนินเล่นตรงกล่องดีกว่า
ออกมาออก
Thank you
ฝืนเนินไปฝืนเนินไป เราเขากลืนเราเลยเราเขากลืน
ซ้ำแน่โดนซ้ำแน่
น่าอยู่ละ
เราครบเพื่อนเราครบเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนหลอดไปไกลแล้วแต่ว่าไอ้นี่ โดนบีบ อ้ามันเดินมันเดินมันเดินระวังระวังอย่าหลุด อ่า
อะไรไอ้กวก เราโดนตรงเนินนะนี่
ปืนกดแล้ว
โดนปืนยิงรัวๆเลย เห็นตัวปืนมันไหมอ่ะ เห็นตัวปืนมันไหม
เดี๋ยวชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
โอ้สองตัวเลยอ่ะ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่แล้วหรือว่าหลุด
หลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดหลุดเมื่อกี้หลุดหลุดเมื่อกี้หลุด ชุบเพื่อนชุบเพื่อนข่าวรีเพื่อนข่าวรีเพื่อนไหวไหว
เงินใครตายเด้งนะมึงใครตายเด้ง
เหี้ยเนินอีกแล้วไอ้สัตว์เฮ้ย
เข้ามากลางเลยมาขอ airdrop เลย
อย่าลืมชุบบุลเลตด้วยนะ
ขอรีเพื่อนขอรีเพื่อน ไหวไหวไหว อุ้ย คนจัดคนหนึ่งถีบคนหนึ่งปาด
ผมชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เราโดนเนินไอ้เหี้ยเอ้ยเสียเปรียบชิบหาย
เฮ้ย
คุณต้องขึ้นมาชกข้างบนเพื่อน
ฝากเพื่อน
ไอ้ยี่ตัวยังแข็งอ่ะฮัลโหลนายตัวแข็งเกินเพื่อนเปิดปิงวะเนี่ย
นี่ไงเปิดปิง ขาวขาวเฮ้ยขาวเราได้ขาวได้ รีเพื่อนรีเพื่อน
Thank you thank you thank you
เก็บเร็วเก็บเลย
เอาหลุดเลย
Thank you my friend thank you
มีคนเก็บแล้ว
หลุดเฉยเลย
ขาวเดินเข้ามาขาวมาเดินข้างวงขาวมาเดินข้างวง
มาข้างวงครับ
ข้างนอกมันเล่นกัน
ปิดน้ำเงินปิดน้ำเงินนอกวงหน่อยครับ
นั้นอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บแล้วกันอย่าเพิ่งเก็บปิดน้ำเงินก่อนไหม
มันเก็บเลยเก็บเลย
มันได้ใช่ป่ะ
เก็บเลยเก็บเลยได้
โอเคโอเคโอเค
ปิดน้ำเงินข้างนอกหน่อย
ข้างในปั๊มยาปั๊มเกาะเตรียมออกไปช่วยเพื่อนเลย
โอเค
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
50%
โอเค
ชมพูใกล้หมดแล้วนะ
Thank you
ฉันโดนขังอยู่ฉันออกไม่ได้
80
ฉันอยู่ตรงนั้นไปก่อนเดี๋ยวถ้าพักฉันจะได้ อะไรนะ
ปิดเลยครับคนสุดท้ายนี่คนสุดท้ายปะ
โอ้ยยี่ปวด
10
แทงเลยน้องเงินนะ
ก้าวหายไปไหน
ไปเอาไป
1
ขาวเปิดให้ยาย5 คนครับ